สวัสดีค่ะ สำหรับดวงครึ่งปีหลังของคนวันเสาร์นะ การอ่านจะเป็นการอ่านแบบโดยรวมไม่ใช่การดูดวงแบบส่วนตัว ฉะนั้นแล้วอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลยให้ดูเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิง ไม่อินไม่ซีเรียสจนมากเกินไปนะคะ ดูไปเป็นแนวทางเป็น guideline ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่น่ารัก ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามไว้ด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป แปดเหรียญ ราชาถือไม้เท้า หนึ่งไม้เท้า สองดาบ ห้าถ้วย มีสองกรณี กรณีแรก อดีตที่ผ่านมาค่ะ มันคล้ายๆกับคุณอยู่ในระหว่างอดีตกับปัจจุบันยังมีการโทษตัวเองอะไรบางอย่าง หรือยังจมอยู่กับความเศร้าเสียใจอะไรบางอย่าง ยังไม่รู้จะไปทางไหนดี ยังอยู่ที่ช่วงตัดสินใจไม่ได้ มัน มันเหมือนอะไรอะไรก็ไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่นะ ตัวคุณอยากที่จะอยู่นิ่งๆ อยู่เงียบๆ ทบทวนตัวเองสักพักหนึ่งนะคะ ในครึ่งปีหลังของคนวันเสาร์เป็นยังไง อ่ะ มาดูกัน The Star เด็กถือไม้เท้า ให้ระวังในเรื่องของการเอาแต่ใจก็มีอยู่เหมือนกันนะ สองถ้วย ห้ามเอื่อยเฉื่อยเด็ดขาดครึ่งปีหลัง Strength อุปสรรคมันก็มีเข้ามาเรื่อยๆแหละ แต่เพียงแต่ปันมองว่าถ้าคุณเย็น หรือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใช้คำว่าเย็นอ่ะ อืม ไม่ร้อนตามสถานการณ์รอบข้าง คุณจะผ่านไปได้นะคะ เอ่อ เป็นคนกล้าพูด กล้าทำ กล้าแสดงออก เจ้าอารมณ์ให้ระวังตรงนี้ไว้หน่อยในการกดง่าย หายเร็วแต่พอเราโกรธไปแล้ว เราเผลอพูดอะไรไปมันคำพูดมันจะเป็นนายคนทันทีอะค่ะ พอพอมันได้ออกจากปากของเราไปนึกออกใช่ไหมคะ อืมให้ระวังในเรื่องของไอ้นี่ไว้นะความใจร้อนการทำอะไรโดยไม่ทัน ตรึกตรองหรือพูดตอนร้อนอะ อ่ะอย่าเพิ่งพูดนะคะ เพราะว่าปันมองว่าสเตรนมันเกิดขึ้นให้ระวังในเรื่องของการมีปัญหากับผู้หญิงเพราะว่า คุณไม่ชนะแน่นอนอะอืม มันมีอุปสรรคเข้ามาทดสอบแต่เหมือนคุณผ่าน ผ่านไปได้นะแล้วก็อีกในหนึ่งอะค่ะปันจะบอกว่า เดี๋ยวนะ อืม ทุกๆเรื่องที่ส่อเขาว่าจะมีปัญหานั้นคุณสามารถที่จะ เอาชนะด้วยจิตใจที่เข้มแข็งและอ่อนโยนด้วยความอดทนไม่ย่อท้อนะคะ ในเรื่องของการงานอาจหมายถึงคุณอาจจะได้รับ รางวัลแห่งความสำเร็จในความเพียร แต่ก็ต้องใช้เวลานานกว่าจะเห็นผลนั้นนะคะที่ได้อะไรช้าๆนี่ไม่แปลกค่ะเพราะว่าเป็นคนที่คุณเป็นคนตรงๆอ่ะไม่ present อ่ะอ่าฉะนั้นแล้วอ่ะนึกออกใช่ปะประจบไม่เป็นฉะนั้นหรือพูดแบบ เออคุณเป็นคนพูดตรงพอพูดตรงเนี่ยมันจะมี target บางบางคนเขาจะชอบคนแบบนึกออกใช่ไหมเอาอกเอาใจพูดหวานชวนลอยเพ้อฝันแต่คุณไม่คุณพูดแห่งความจริงมันก็จะช้าช้าแต่ชัวร์แต่มั่นคงและยั่งยืนนึกออกใช่ปะเอ่อเท่าที่เห็นมานะ ถ้า ถ้าเกิดถามอาชีพในเรื่องของอาชีพเสริมความสวยๆความสวยๆพวกของสวยๆงามๆอะค่ะหรือเกี่ยวกับสัตว์ก็ได้ค่ะอาหารสัตว์ก็ได้ ทำดีไซน์ของสวยๆงามๆของสัตว์เลี้ยงก็ได้เพาะสัตว์ขายก็ได้นะคะ อืมให้ระวังในเรื่องของความใจกว้างเอาไว้หน่อยเพราะว่า คุณจะรวยนะถ้าคุณ ถ้าคุณ รู้จักแบบเขาเรียกว่าอะไรวะ บางทีการใจกว้างก็ดูแลคนนู้นเลี้ยงข้าวคนนี้ซื้อนู่นให้คนนั้นซื้อนู่นให้คนนี้อะค่ะหมดไปกับคนอื่นอะอืม นะคะหรือสังสรรค์กับเพื่อนอะ จนไม่เหลือเก็บนะ แล้วก็ในบางคนถ้าเกิดคุณเป็นเจ้าหนี้นะมีเกณฑ์ที่ ลูกหนี้ของคุณจะติดต่อมานะคะความยุ่งยากทางการเงินจะได้รับการแก้ไขหรือเงินที่คาดหวังไว้เนี่ยจะได้มา ในเรื่องของ ความรักถ้าเกิดคุณเป็นผู้หญิงอ่ะคุณจะค่อนข้างหาคนมาเท่าเทียมกันลำบากสักหน่อย เพราะว่าคุณเป็นคนที่เก่งกว่า ฝ่ายชายมากๆหรือมีอะไรสักอย่างที่เหนือกว่านะคะ แล้วก็ถ้าเกิดคุณเป็นฝ่ายชายให้ระวังในเรื่องของการโต้เถียงกับคนรักเพราะคุณไม่สามารถที่จะเอาชนะเขาได้นะคะอืม แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง คุณที่คุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่อความทุกข์และความยากลำบาก อยู่แล้วนะอันนี้คือข้อดี ของคนวันเสาร์นะคะ ในบางครั้งอะค่ะ คุณอาจที่จะเข้าไปอยู่กับสถานการณ์ที่ความตึงเครียดที่คุณต้องเข้าไปควบคุมอย่างใกล้ชิด ต้องงัด skill อันนี้ค่ะ การใช้ความนุ่มนวลอ่อนหวานจะทำให้สถานการณ์ดีขึ้นนะคะฉะนั้นครึ่งปีหลังท่องไว้นะคะ อืมเป็นช่วงที่ต้องเข้าไปรับผิดชอบสิ่งที่ยิ่งใหญ่ยากและท้าทายซึ่งต้องใช้ความเข้มแข็งของบุรุษและความอ่อนโยนดุจสตรีมารวมกันนะคะ ในเรื่องของการงานถ้าให้สรุปตามไพ่ทาโร่คุณเคร่งเครียดจริงจังต้องการความสมบูรณ์แบบทุ่มเทมากงานยากงานหนักงานท้าทายปล่อยมือไม่ได้ ต้องใช้ทั้งพระเดชพระคุณเข้าไปดูแลงานตกลง งานที่ถ้าเกิดคุณเอ่อเดี๋ยวนะ จะได้รับชื่อเสียงอ่ะ อืม แต่มันจะต้องผ่านการชิงดีชิงเด่น จะได้เป็นกาจะได้เป็นเจ้าของสิ่งที่ยิ่งใหญ่และท้าทาย หาเงินเก่ง เหนื่อยแต่ได้เงินนะคะ นะคะ แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณจะโชคดีตรงที่คุณหาเงินจะเก่งกว่าผู้ชายนะ ได้เงินจากตัวเองกำลังจะได้ของล้ำค่าทั้งจากการซื้อหรือได้มาโดยเสน่หา แต่จะใช้เงินเยอะมากจนน่าตกใจเพราะใช้เงินไปกับ ของหรือ เขาเรียกว่าอะไรของเสริมเสริมบารมีให้กับตัวเองอ่ะอืม ทีนี้ในสิ่งที่จะต้องระวังนะคะสำหรับชาววันเสาร์ครึ่งปีหลัง สุขภาพในเครียดปวดเมื่อยกล้ามเนื้อออฟฟิศซินโดรมแบบนี้ด้วยก็ได้นะคะ อย่ารับผิดชอบทุกอย่างคนเดียวแบ่งความรับผิดชอบให้คนอื่นบ้าง งานใหญ่กว่านี้รอคุณอยู่ นะสำหรับชาววันเสาร์นะคะให้เรื่องให้ระวังในเรื่องของความใจร้อนและอารมณ์ร้อนเอาไว้ด้วยนะคะเพราะว่า เมื่อเราพูดเราทำอะไรไปแล้วมันกลับไปแก้ไขไม่ได้นะอ่า แล้วก็อยากบอกว่า ความหวังอะคล้ายๆกับ คุณจะเปิดรับโอกาสอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตหรือมีใครให้โอกาสหยิบยื่นโอกาสให้กับคุณด้วยอะค่ะ มัน มันจะมีในหนึ่งนะ มันจะมีกรณีที่คุณแบบเฮ้ยทำงานหนักแล้ว มันจะมีจุดจุดหนึ่งที่คุณได้พักบ้าง ได้เบรกบ้างหลังจากที่แบบ จากตามทำงานหนักนะคะ การพักผ่อน การพักเพื่อเริ่มต้นใหม่ การพักก่อนเดินทางครั้งต่อไปนะ เอ่อ ถ้าอาชีพถ้าจะเสริมอีกก็คือเกี่ยวกับอารมณ์ความโรแมนติกทั้งปวง ไม่ว่าจะเป็นศิลปินนักร้องนักแสดงนักเขียนนักแต่งเพลงนักออกแบบ สถาปนิกพ่อครัวแม่ครัวนักจัดสวน น้ำหอมแบบนี้ก็ได้นะคะ อย่าฝืนตัวเองมาก สิ่งที่จะต้องเตือนอีกอย่างหนึ่งถึงเวลาพักก็ต้องพักนะ แล้วสถานการณ์อ่ะมันจะดีขึ้นเองอ่ะมาไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากที่จะบอกอะไรกับคุณ Justice ขับเคลื่อน สิ่งที่ พระอะไรนะมหาภารตะนะคะ มหาภารตะความถูกต้องเที่ยงธรรม การใช้อำนาจหน้าที่โดยบริสุทธิ์ใจไม่ลำเอียงหรือมีอคติ นะคะ จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่อง ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณคือ ผู้รักษาคัมภีร์พระสูตรโพธิสัตว์แห่ง สุญญาตานะคะ เอ่อ กำแพงแห่งอุปสรรคถูกสร้างขึ้นโดยคุณ จงลำดับความสำคัญให้ถูกต้อง เปิดโอกาสให้กับตัวเองหาจุดสมดุลระหว่างความจริงจังกับความยืดหยุ่น อืม คุณอาจกำลังสิ่งที่ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากสื่อสารกับคุณคือ คุณอาจกำลังมองหาอะไรใหม่ๆทำ แต่สิ่งนั้นมันอาจจะเกินความสามารถของคุณไปเล็กน้อย แน่นอนว่ามันอาจจะไม่ง่าย แต่ถ้าหัวใจของคุณว่ามันเป็นสิ่งที่คุณอยากทำก็อย่าล้มเลิกความตั้งใจเพียงเพราะมันดูยากเกินความสามารถของคุณ อย่าปิดประตูแห่งโอกาสที่จะได้ค้นพบโลกใหม่ จงเริ่มจากการเปิดประตูแล้วก้าวเดินไปด้วยความซื่อสัตย์และจริงใจ คุณก็จะได้รับการตอบรับที่อบอุ่นอย่างแน่นอน พรที่ท่านประทานก็คือ อืม สติปัญญาสมปรารถนาในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ สิ่งที่ต้องการมากับ จะมาหาคุณต่อเมื่อ คุณทำ เขาเรียกว่าอะไรวะ ปันขออนุญาตใช้คำนี้นะ ปันนึกคำไม่ออก คุณทำตัวให้เหมาะสมกับสิ่งที่คุณต้องการ อืม เดินหน้าไปด้วยใจมั่นนะคะ สิ่งที่พระพิฆเนศอยากบอกกับคุณ หมายเลขสิบสี่ เป็นภาพองค์พระพิฆเนศทรงราชรถบังคับหนูสองตัว ซึ่งเป็นพาหนะลากให้ไปในทิศทางที่กำหนด สื่อถึงการประสานวัตถุประสงค์และควบคุมสิ่งที่ปรารถนาให้บรรลุตามความตั้งใจ และวัตถุประสงค์ที่วางไว้ โชคลาภเกิดจากการควบคุมทิศทางการทำงานปฏิบัติให้บรรลุตามความตั้งใจและเป้าหมาย โชคลาภจะเกิดขึ้นเป็นผลตอบแทนรางวัลโบนัสเงินพิเศษหรือการได้รับตำแหน่งที่สูงขึ้น ในเรื่องของการงานสิ่งที่พระพิฆเนศอยากบอกก็คืออยู่ในสถานการณ์ที่ดีแต่เหนื่อยอาจจะต้องเดินทางตลอด ถ้าอยู่ในตำแหน่งผู้ควบคุมงานผู้นำหัวหน้างานถือว่า ใส่ใจงานและลูกน้อง มากๆหน่อยดีมากนะคะ ในขณะเดียวกันก็มีวิธีจะบริหารงานให้ดำเนิน ไปให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ที่ต้องการ ใช้ทักษะการบริหารจัดการค่อนข้างมาก ถ้าอยู่ในตำแหน่ง พนักงานประจำก็ต้องทำงานหนักหน่อย เพราะงานอาจจะมาก อาจจะมีแรงกดดันจากผู้บังคับบัญชานะคะ อืม แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง งานที่ต้องตื่นตัวตลอดก็เหมาะกับคุณ การเงินมีแนวโน้มที่จะใช้จ่ายค่อนข้างเยอะ ทำต้อง ทำให้ต้องบังคับตัวเองตลอดเวลา ดังนั้นระวังเรื่องการใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นเท่านั้นนะคะ เรื่องท่องเที่ยวงานสังคมพบปะสังสรรค์อาจจะต้องลดลงบ้าง เอ่อ ส่วนคนที่เป็นคนโสดความรักอาจจะไม่ได้ให้ความสนใจในการแสวงหาความรักแต่กำลังสนใจในการเดินทางท่องเที่ยวเพื่อนกิจกรรมที่ชอบ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ววิธีการทำงาน การทำงานอาจจะไม่ค่อยได้ใช้เวลากับคน เอ่อ เท่าไหร่นะคะ อืม แล้วก็ มันเหมือนกับ ตัวคุณเหมือนจะต้องมีการรับผิดชอบ ในหน้าที่การงาน ฉะนั้นความรักไม่ค่อยเด่นนะ โอเค ในครึ่งปีหลังคนวันเสาร์ ขอให้มีความสุขกาย มีความสุขใจ สิ่งที่ปรารถนา สิ่งที่คุณต้องการ ขอให้บังเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า โชคดีค่ะ